เรามาอัปเดตความรู้สึกของใครคนนั้นของคุณว่าตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ไม่ได้อัปเดตความรู้สึกเขามาสักพักหนึ่งพี่เมย์พูดลิ้นพันกันทุกคนนะคะ ไม่รีบไม่รีบใจเย็นๆนะคะ FC พี่เมย์สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อยากรู้จังเลยว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรนะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขากันนิดนึงว่าตอนนี้เขารู้สึกกับคุณยังไงนะคะ มาดูกันเลยค่ะไพ่ทารอตค่ะ ขออัปเดตความรู้สึกของใครคนนั้นของ FC พี่เมย์ว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับ FC พี่เมย์อยู่ค่ะนึกถึงหน้าของใครคนนั้นไว้เลยนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยว่า ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณค่ะ โอ้ ไพ่ใบนี้นะ พี่เมย์เปิดไพ่ขึ้นมา เขารู้สึกยังไงกับคุณไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่10ถ้วยค่ะทุกคนสำหรับใครที่รอคอยนะคะ ความรู้สึกเหล่านี้ที่เกิดขึ้นอยู่ในใจของใครคนนั้นของคุณ เขาอยากจะแต่งงานมีครอบครัวนะคะ กับคุณนั่นเองอยากมีตัวเล็กตัวน้อยนะคะ อยากเป็นครอบครัวเดียวกัน อยากมีชีวิตคู่กับคุณใครคนนั้น เขารู้สึกแบบนี้กับคุณไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่10ถ้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะมีบุคลิกของคนที่เป็นธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ความรู้สึกกับคุณนะตอนนี้คือความรักล้นใจมันมีความรักที่มอบให้มีความรักความปรารถนาอยากจะครอบครอง อยากจะแต่งงาน อยากจะใช้ชีวิตคู่ อยากจะมีครอบครัวกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือเป็นชายนะคะ คนคนนั้นของคุณเขาอยากแต่งงานกับคุณมีครอบครัวกับคุณนั่นเองนะคะ ถ้าใครคิดว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไว้เลยนะคะ เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆ พลังงานดีๆ จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณโดยเร็วนะคะ เขาอยากแต่งงานมีครอบครัวกับคุณนั่นเองนะคะ มาดูอีกใบหนึ่งค่ะว่านอกจากจะอยากแต่งงานกับคุณแล้วรักคุณมากรักคุณล้นใจขนาดนี้ มีความรู้สึกอะไรอีก คิดยังไงกับคุณอีกนะคะ ไพ่ยังยืนยันนะคะ เป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ ความรักความเมตตาความรักความโรแมนติก อยากจะแสดงความรักความโรแมนติก อยากจะให้เราทั้งคู่พูดจาภาษารัก แสดงความรักซึ่งกันและกันนะคะ แสดงอารมณ์แห่งความโรแมนติกความรักให้กันทั้งคู่นั่นเอง นั่นคือความรู้สึกของเขาในตอนนี้ยังยืนยันว่าเป็นคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ในความรู้สึกของเขามันมีความรักเต็มเปี่ยมหัวใจที่อยากจะมามอบความรักและความโรแมนติกให้คุณนั่นเอง มาดูอีกสักใบหนึ่งสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณณตอนนี้ โอ้ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Devil นะคะทุกคน นอกจากจะมีความรักความโรแมนติก อยากจะเข้ามามอบความรักให้คุณแล้ว ก็อยากจะสานสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคุณ อยากจะใช้เวลาส่วนตัวอยู่กับคุณ2ต่อ2นะคะ ไม่ต้องให้พี่เมย์บรรยายเนาะว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้ เขาอยากจะใช้เวลาอยู่กับคุณอย่างส่วนตัว2ต่อ2กับคุณแล้วก็สารภาพรักกับคุณแสดงความรักกับคุณนั่นเองนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ชื่นมื่นกับไพ่ ที่ออกมาทั้ง3ใบนั่นเองนะคะ เป็นไพ่มันมีทั้งความรักความเสน่หาให้กันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถ้าพลังงานนี้เป็นของคุณอยากให้พลังงานนี้เป็นของคุณคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปรับพลังงานนี้เป็นของคุณเลยค่ะ